อ่างเก็บน้ำลำตะคองระดับน้ำลดลงอยู่ในเกณฑ์น้ำน้อยวิกฤตเหลือน้ำใช้การได้เพียง 9.78% ทำให้ถนนมิตรภาพสายเก่า และทางรถไฟสายแรกของไทยโผล่พร้อมสันดอนยาวกว่า 10 กิโลเมตร วันที่ 23 เมษายน 2568 โครงการชลประทานนครราชสีมารายงานว่าอ่างเก็บน้ำลำตะคองที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาระดับน้ำเก็บกักฮวบอยู่ในเกณฑ์น้ำน้อยวิกฤตเหลือ ปริมาตรน้ำเก็บกักปัจจุบันอยู่ที่ 51.25 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น 16.30% ของระดับความจุเก็บกักทั้งหมด 314.49 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยเป็นน้ำใช้การได้เพียง 28.53 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ 9.78% เท่านั้น ซึ่งจะต้องส่งจ่ายไปให้ 5 อำเภอของจังหวัดนครราชสีมา ได้แก่ อำเภอสีคิ้วสูงเนินขามทะเลสอเมืองงอนครราชสีมา และอำเภอเฉลิมพระเกียรติได้ใช้ผลิตประปาอุปโภคบริโภคนอกจากนี้ยังต้องส่งจ่ายไป รักษาระบบนิเวศลำน้ำ ช่วยภาคการเกษตร และภาคอุตสาหกรรมด้วย เมื่อผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สำรวจอ่างเก็บน้ำบริเวณตำบลจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพบว่าระดับน้ำภายในอ่างที่ลดลงอย่างมากทำให้ถนนมิตรภาพสายเก่าที่เคยจมอยู่ใต้น้ำโผล่ให้เห็นเป็นทางยาว ซึ่งถนนมิตรภาพสายเก่านี้ ถือเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ใช้งบประมาณก่อสร้างระหว่างรัฐบาลสหรัฐอเมริกากับรัฐบาลไทยเพื่อเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมบริเวณบ้านท่างอ่อยตำบลจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ไปยังจังหวัดอุดรธานี แต่เมื่อมีการสร้างอ่างเก็บน้ำและเปิดใช้งานเมื่อปี 2512 ถนนมิตรภาพสายเก่านี้ ก็จมอยู่ใต้น้ำนับแต่นั้นมา และจะโผล่ให้เห็นเฉพาะปีที่ระดับน้ำภายในอ่างลดลงอย่างมาก ซึ่งปีนี้ถนนก็โผล่ขึ้นมาให้เห็นพร้อมกับสันดอนยาวกว่า 10 กิโลเมตร จนกลายเป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ของชาวบ้านในแถบนี้ ยิ่งกว่านั้นปีนี้ที่บริเวณบ้านป่าไผ่หมู่ 1 ตำบลจันทึกอำเภอปากช่องยังเห็นคันทางรถไฟสายเก่า ซึ่งเป็นทางรถไฟสายแรกของประเทศไทยสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อปีพุทธศักราช 2443 หรือ 125 ปีมาแล้ว รวมทั้งพื้นคอนกรีตชานชาลาสถานีรถไฟจันทึกเก่าที่เคยทอดยาวลงไปในอ่างเก็บน้ำลำตะคองก็โผล่ให้เห็นเป็นทางยาวหลายกิโลเมตร ด้วยโดยแนวรางรถไฟที่โผล่ให้เห็นจะทอดยาวลงไปในน้ำ ปัจจุบันเห็นเส้นทางเต็มไปด้วยก้อนหินหลายขนาด เพราะเหล็กรางรถไฟคาดว่าจะผุกร่อน และถูกชาวบ้านลอบตัดไปขายเกือบหมดแล้ว นอกจากนี้ชาวบ้านยังบอกว่า ถนนมิตรภาพสายเก่าทางรถไฟเดิม หรืออาคารก่อสร้างต่างๆ จะโผล่พ้นน้ำมาให้เห็นเฉพาะในปีที่น้ำในอ่างเก็บน้ำลำตะคองเหลือน้ำน้อยมากๆเท่านั้น ชาวบ้านที่ปลูกผักหรือทำประมงจับปลาไปกินไปขายก็ต้องปรับสภาพ เพราะน้ำลดทำให้หาปลาได้ยากขึ้นต้องออกเรือ ไปจับปลาไกลจากฝั่งมากกว่าเดิม แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต้องรอให้ฝนตกมาช่วยเติมน้ำลงในอ่างเท่านั้น